The Energy ย้อนเวลาล่าข้อสอบ ไอ้คิงเป็นไรวะ คิง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การบำบัดโดยวิธีการสะกดจิต เพื่อรื้อฟื้นความจำของคุณนะครับ ทีนี้ผมอยากให้คุณหลับตา และจินตนาการว่าคุณกำลังอยู่ในที่ที่สบายที่สุด ผมอยากให้คุณไม่ใช้ความคิด อยากให้คุณจำลองว่ามีบุคคลคนหนึ่งที่จะมาคิดแทนคุณ คนนั้นมาหรือยังครับ
มาแล้วครับ
เขาคือใครครับ
สราวุธครับ
โอเคครับคุณสลาวุธ ผมอยากให้คุณนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุ ก่อนหน้านั้นคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนั้น ผมคิดว่า ม่อน พรุ่งนี้จะสอบแล้วมีอะไรต้องอ่านบ้างอะ
พวกงานพลังงานอะแล้วก็โมเมนตัมอะส่วนใหญ่จะเป็นความหมายเชิงฟิสิกส์อะ
อ๋อ ความหมายใช่ไหม โอเค
ลองอ่านดู
งานคือปริมาณของพลังงานที่ถูกส่งมาจากแรงที่กระทำต่อวัตถุให้เคลื่อนที่ไปได้ระยะทางหนึ่ง พลังงานคือความสามารถในการทำงานของสิ่งมีชีวิต วัตถุหรือสสารต่างๆ พลังงานศักย์คือพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุที่หยุดนิ่งพร้อมที่จะทำงาน พลังงานจลน์คือพลังงานที่อยู่ในวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ พลังงานกล คือพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของวัตถุโดยตรง โดยต้องพึ่งแรงในการขับดัน ม่อน มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกฎการอนุรักษ์พลังงานและกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมอ่ะ มันเป็นยังไงอะม่อน
ก็ เขาบอกว่าการอนุรักษ์พลังงานเนี่ย คือพลังงานอ่ะ ไม่สูญหาย แต่สามารถเปลี่ยนรูปได้ ตัวอย่างเช่นเวลาที่เราเล่นสเก็ตบอร์ด แล้วเราอยู่บนจุดยอดของลานสเก็ตถูกไหม มันก็จะมีพลังงานศักย์ เนื่องจากความสูงอ่ะสะสมมาอยู่ แต่พอเราเริ่มถลายลงมาเนี่ย พลังงานศักย์มันก็น้อยลง แต่มันเปลี่ยนรูปเป็นอะไร พลังงานจลน์ เพราะเราเริ่มมีการเคลื่อนที่ ถามว่าพลังงานรวมในระบบเนี่ยมันเท่ากันไหมมันก็เท่ากัน ก่อนและหลังเท่ากันนั่นแหละ คือมันแค่เปลี่ยนรูปเฉยๆไม่สูญหาย ส่วนอีกอย่างก็จะเป็นการอนุรักษ์โมเมนตัม ก็คือวัตถุ2วัตถุที่เกิดการชนกันเนี่ย มันจะเกิดการอนุรักษ์โมเมนตัม อย่างเช่น มันจะมีอยู่2แบบ นั่นคือการชนแบบยืดหยุ่นและไม่ยืดหยุ่น นึกออกเนาะ ซึ่งการชนแบบยืดหยุ่นเนี่ย จะมีการอนุรักษ์โมเมนตัมและอนุรักษ์พลังงานด้วย ก็คือตัวมวลเนี่ยมันจะเด้งออกจากกัน เหมือนกับ ลูกสนุกอะที่เราเล่นสนุก ลูกสนุกก็เปรียบเหมือนมวลเนาะแล้วมันก็จะเด้งออกจากกัน ส่วนการชนแบบไม่ยืดหยุ่นเนี่ย ก็ยกตัวอย่างเช่นรถชนกันแล้วรถมันถลายไปพร้อมๆกัน มันจะเหมือนมวลมันรวมกัน อันนั้นอาจจะเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ซึ่งมันก็จะไม่อนุรักษ์พลังงาน อนุรักษ์แค่โมเมนตัม ประมาณนี้ที่มีสอบ
ม่อนอธิบายดีมากเลยพรุ่งนี้พร้อมสอบแล้วแหละ
เฮ้ยคิง คิง คิง คิง
ผมจำทุกอย่างได้แล้วครับหมอ